วิธีที่เราปฏิบัติต่อสุขอนามัยนั้นมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับอิทธิพลจากนวัตกรรม ข้อกังวลเรื่องความยั่งยืน และไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนแปลงไป มาลองดูเทรนด์ของโลกแห่งสุขอนามัยในปี 2024 กันดีกว่า 1. ห้องน้ำอัจฉริยะที่สามารถวิเคราะห์ของเสียกิจวัตรด้านสุขอนามัยส่วนบุคคล และแม้กระทั่งเล่นเพลงได้ เทคโนโลยีจะนำเสนอข้อมูลแบบเรียลไทม์เชิงลึกที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น 2. เทคโนโลยีไร้สัมผัสตั้งแต่เครื่องจ่ายสบู่อัตโนมัติไปจนถึงเครื่องเป่ามือสั่งงานด้วยเสียง จะมีโซลูชันไร้สัมผัสเพิ่มขึ้นเพื่อสุขอนามัยและความสะดวกสบายที่ดีขึ้นในพื้นที่สาธารณะ 3. การตรวจสอบสุขอนามัยแบบดิจิทัลด้วยเซ็นเซอร์แบบสวมใส่และอุปกรณ์อัจฉริยะเพื่อการแจ้งเตือนและให้คำแนะนำส่วนบุคคล 4. คาดว่าผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์แบบ refill จะได้รับความนิยม ลดปริมาณขยะ และส่งเสริมทางเลือกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 5. ความต้องการผลิตภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเพื่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ 6. นวัตกรรมในสุขภัณฑ์ต่างๆ เช่น หัวฝักบัว ก๊อกน้ำ จะนิยมเป็นแบบประหยัดน้ำ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในยุคของการจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืน 7. สุขอนามัยเฉพาะบุคคล ผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองความต้องการและความชอบส่วนบุคคลจากปัจจัยต่างๆ เช่น ประเภทผิว ไลฟ์สไตล์ และแม้แต่การแต่งหน้าทางพันธุกรรมจะเป็นที่นิยมสูงขึ้น